นี่ก็คือลิปแท่งโปรดของเป้ทั้งหมดจ้า สวยมากมองกระจกแล้วแบบเอ้ยเลือดฝาดออกกำลังกายหนักอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ส้มอีกแท่งปะเนี่ยไม่มีดินสอเขียนขอบปากที่แบบเป๊ะๆแล้วในปีนี้นะคะก็เลยจำเป็นต้องหยิบมาใส่ใน favorite มันสวยมากหรือว่าใช้ไปอย่างนั้น งงตัวเองเหมือนกันกินเรียบตาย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 หมดใครตายกูตายคนเดียว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวลิปตัวโปรด favorite แห่งปีลิปสติกของเป้นะคะ จะมีตัวไหนอะไรยังไงบ้าง เรื่องลิปเนี่ยไว้ใจเป้ได้เลย ไปดูกันจ้า เธอเอาดีๆ การคัดลิปของเป้เนี่ยบางทีอาจจะแบบสับสนงงงวยนิดนึงนะ เพราะว่าเป้เป็นคนที่ชอบลิปสติกมาก คือในบรรดา makeup ต่างๆเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบลิปสติกที่สุดชอบซื้อลิปสติกมาก แล้วลิปสติกอะมีแบบเยอะมากๆทุกคน ซึ่งมีทั้ง counter brand และ drugstore แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปทาง drugstore มากกว่า เพราะว่าเรามันเป็นสายขี้งกอยู่แล้วเป้ขอยืมกล่อง EVEANDBOY มาหน่อยนะ นี่ก็คือลิปแท่งโปรดของเป้ทั้งหมดจ้า เรามาเริ่มจากลิปมันกันก่อนเลยดีกว่านะคะลิปทรีทเมนต์ที่เป้ชอบมากๆ เอาจริงๆ หวังว่าคลิปนี้เป้จะทำให้มันกระชับกระใจที่สุด จะไม่กระชับก็ตรงกระใจนี่แหละตะกี้ลิปมาสก์อันแรกนะคะที่เป้ชอบมากๆเลยก็จะเป็นของ Laneige Lip Sleeping Mask ตัวนี้เลยมีทั้งกระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่นะคะ นี่ตัวนี้ เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ตัวเนี้ยดังมานานมากๆแล้วในเรื่องแบบเป็นลิปที่ทาแล้วตื่นขึ้นมาปากแบบฉ่ำโบ๊ะ ซึ่งเมื่อก่อนอะเป้เคยลองใช้มารอบนึงแล้วมันไม่ดี แต่ว่าล่าสุดอะปากแห้งแตกมากๆ แล้วมาลองใช้ตัวเนี้ยอีกทีนึง เฮ้ย มันดีไม่รู้เขาไปพัฒนาสูตรหรือว่าฉันมีร่างกายที่เปลี่ยนไปอะไรยังไง แต่มันทาแล้วแบบปากมันฉ่ำ คือทาทิ้งไว้สักพักไม่ต้องถึงกับข้ามคืนนะคะ ปากที่แห้งแตกระแหงของเราอะ่ะ มันชุ่มขึ้นมาเลยทุกคนก็เลยแบบเอ้ยชอบมากสำหรับลิป Sleeping Mask ของ Laneige ตัวนี้นะคะ แล้วเนื้อเนี่ยก็ไม่ได้เหนียวเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบลิปที่เหนียวเหนียวเหนอะหนะทาตัวเนี้ยได้และอีกตัวหนึ่งก็คือของ Carmex เป็นลิปมันนะ แต่ว่าเป้รู้สึกว่านางดีที่สุดในชีวิตเป้ตั้งแต่เกิดมาแล้ว คือแบบเวอร์ไหม Carmex ตัวนี้เลยนะทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามแบบซูเปอร์ คือนางอาจจะมีทั้งสูตรแบบธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นสูตรทับทิม แต่เป้อะไม่สนใจเลยคือซื้อมาใช้ทุกสูตรของ Carmex มันดีมาก แล้วเป้เป็นคนที่ปากแห้งมาก บวกกับถ้าตอนไหนที่แบบหน้าแพ้ ง่ายๆด้วย คือผิวเป้เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้อะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าใช้ Carmex ได้แล้วทาปุ๊บเนี่ยปากมันฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลยอะ่ะ ก็เลยแบบอ่ะชอบ แล้วก็ไม่ใช่ว่าลิปมันตัวไหนก็จะทำแบบนี้ได้นะคน แต่ของ Carmex อ่ะดีมากๆ แล้วเขาก็มี SPF ด้วยนะ ไม่เคยสนใจเลยอะ SPF 15 นะคะ กันแดดที่ปากได้ด้วย ความสำคัญของการใช้กันแดดที่ปากอะคืออะไรรู้ป่ะทุกคน แดดเนี่ยเป็นมลภาวะหนึ่งที่จะทำให้เซลล์ผิวเราแก่ แล้วถ้าเราอายุเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะทากันแดดที่ปากด้วยนะ คือจริงๆ ควรจะทาตั้งแต่เด็กเลย ไม่ต้องกลัวว่าปากจะทรงจะซีดอะไรนะคะ การที่เราทาลิปแล้วปากซีดอะคือเราแพ้ลิปตัวนั้นเลยแล้วแบบปากมันซีดมันดำขึ้นมา แต่ว่าการทากันแดดที่ปากอะมันก็เหมือนการทากันแดดที่หน้า เป็นการป้องกันพวกรังสีต่างๆทำลายปากนะคะ ก็เลยแบบ ตัวนี้ดีมาก แต่ว่านางมี SPF 15 ไม่มี PA ต่างๆนะคะ ก็แปลว่ากันแดดได้ณจุดที่ทาไม่ได้แบบว่ามีระยะเวลายาวนาน ถ้าสมมุติว่าจะออกแดดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็เติมสักหน่อยก็ได้สำหรับคนที่แบบไม่ชอบทาลิปสีนะ ก็ทาลิปมันของ Carmex เนี่ยแหละดีมากๆ ตัวต่อไปที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้เป็นลิปมันตัวดังจาก Bobbi Brown ค่ะ ตัวนี้มันดีมาก คือความชุ่มชื้นนะบอกตรงว่าอาจจะสู้ 2 ตัวนี้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีสีแบบละมุนละม่อม นางมีหลายสีมาก สีที่เป้ชอบใช้จะบอกว่าทุกสี แล้วเป้เคยรีวิวเป็นลิปแบบคลิปใหญ่ๆเอาไว้แล้วคลิปหนึ่งนะคะ สามารถไปดูได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เคยรีวิวแบบจัดเต็มมาแล้ว คือใช้แทนลิปสีสีได้เลย แต่นางเป็นลิปมันที่ทาแล้วแบบเฮ้ยปากชุ่มชื้นขึ้นเลย ปากเต่งปากไม่มีตกร่องตัวเนี้ยดีจริง ๆ และดีมากๆ โดยเฉพาะเวลาเราจะทาลิป matte แต่ว่าเรากลัวปากเราแห้งเกินไปเผอิญแล้วว่าเราเป็นคนผิวแห้งอะไรเงี้ยสำหรับน้อง Bobbi Brown นะคะเราก็จะลงตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงลิปตาม มันทำให้แบบลิปติดทนขึ้นโดยที่ปากเราไม่แห้ง I love มากๆเลยแนะนำต้องซื้อเป็น favorite แห่งปี เย้ และเฮ้ยแค่ลิปมันยังไม่ไปไหนเลย อีกตัวหนึ่งที่มาแรงแซงทางโค้งนะคะ เป็นของเคส ชื่อสี Pink Banana เอาจริงๆ ชื่อรุ่นชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แล้วแพ็กเกจนางก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นเด้ Lip Monster คือเป็นลิปมันที่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็สีติดทนนานด้วยอ่ะเนี่ย ฉันก็เพิ่งระลึกชาติได้ รูปลักษณ์ของแท่งเนี่ย มันแบบบ่งบอกถึงความเป็นเคสมากๆ คือถือแล้วแบบคาวาอี้ญี่ปุ่นสุดๆ ทาไปเนี่ยอยากโชว์สีมาก คือสีนางอะเป็นสีที่แบบชมพูตุ่นกำลังดี อันนี้นะทุกคน แล้วสีอะติดทนนานมาก เรียกว่าเป็นเหมือนลิปสักปากเลยก็ได้ ให้เท้าความชุ่มชื้นแล้วก็ติดดีมากๆตัวเนี้ยของเคสแล้วราคาไม่แพงแนะนำให้ไปซื้อนะคะ อันนี้เป้ก็ชอบมากๆเป็น favorite แห่งปี ต้องเป็นสีนี้ด้วยนะ สี Pink Banana หรือว่าสี 02 นั่นเองโคตรดี และตัวสุดท้ายสำหรับลิปมัน lip treatment ของ Super Shade นะคะ อันนี้น่ารักมา ก มันเป็นลิปที่เปลี่ยนสีได้ แต่ว่าเป้ชอบหัวนางมาก คือหัวนางอ่ะเป็นหัวเหล็กกลิ้งแบบนี้ เวลาเราทาด้วยความที่ตัวลิปมันมีความเย็นอยู่สักนิดนึงแล้ว แต่พอเจอหัวเหล็กเข้าไปอ่ะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ ฉันกำลังสปาปาก ปากกำลังแบบได้รับการสปาระดับหนึ่ง แล้วลิปอ่ะนางจะเป็นสีแบบสีฟ้า แต่เปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวฉันเอาให้ดู นี่นางจะเป็นสีฟ้าแต่ว่านางจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูเบาๆได้นะคะ ตัวนี้เป้ก็เคยทำโพสต์รีวิวเอาไว้ในเพจ Facebook ของเป้นะคะ ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะอ่ะลิปมันของเราจบไปแล้วใช่ปะลิปทิปเมนทิปมัน หน้าตาของนางน้อยก็จะประมาณนี้อ่ะสามารถแคปไปได้ favorite สุดๆ แห่งปีนะคะ ต่อมาลิป tint ลิป tint เนี่ยเป้มีหนึ่งเดียวเลยก็คือ ODBO จ้ะที่จริงมีสีส้มด้วยนะคะ มันมีทั้งสีแดง สีส้ม สีชมพู แต่เป้อาจจะชอบสีนี้มากที่สุด เพราะว่าเป็นสีที่ทาแล้วปากดูมีความแบบก่ำก่ำตุ่นตุ่นก็เลยเลือก tint ของ ODBO แล้วกัน ติดดีในขณะที่ไม่ติดฟัน เคยเจอ tint ติดแน่นๆปะมันจะชอบติดฟันด้วยเว้ยแต่ตัวเนี้ยไม่ติดฟันก็เลยแบบชอบเป็น favorite แห่งปีซื้อแล้วซื้ออีกราคาถูกทาแล้วปากไม่ดำไม่แพ้ก็คือฉันชอบมาก และลิปขอแบ่งเป็น favorite เป็นสีละกันนะคะ ก็คือจะเป็น 5 แท่งนี้เลยที่เป้ใช้บ่อยมากๆ แล้วบางทีก็เลือกไม่ได้ว่าแบบเอ้ยวันนี้เราจะใช้อะไรในลุคสีส้มดี เพราะว่าชอบหมดเลยทุกสี เริ่มจากสีที่ชอบที่สุดในตอนนี้นะคะ แล้วก็หยิบใช้ประจำเป็นรุ่นSugar Coating Gloss ของเมลินดา401 Honey Glaze นะคะ สีมันดีงามมาก คือพูดถึงลิปแล้วฉันก็ต้อง swatch ปะถกแขนเสื้อในบัตรดล คือตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเนื้อ gloss คือรุ่นเขาอะชื่อรุ่น Glaze Gloss Glaze Gloss ในที่นี้อะคือเหมือนแบบน้ำตาลเคลือบผิวโดนัทนางจะเป็นสีนี้เว้ย คือจะเป็น gloss ที่เป็นสีน้ำตาลตุ่น สีส้มตุ่นแบบนี้ไม่ผิดไม่เพี้ยน แล้วเวลาเราเช็ดออกใช่ปะมันจะไม่ทิ้งสี tint เอาไว้ด้วย มันจะหายไปหมดเลย ซึ่งแบบบางทีฉันก็ชอบนะที่แบบไม่ได้ทิ้งสีเอาไว้บนปาก เพราะว่าเวลาแบบเรากินข้าวแล้วลิปหลุดใช่ปะแล้วลิปบางตัวที่ทิ้งสีเอาไว้บนปากอะทาลิปเติมลิประหว่างวันอะสีเพี้ยนเป้ก็เลยแบบชอบตัวที่ไม่ทิ้งสีไว้บนปากบ้างในบางอารมณ์นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยตัวเนี้ยเป็น favorite ของเป้ในตอนนี้เลย บวกกับตอนเนี้ยคือชอบปากวาวด้วย แล้วอันเนี้ยเป็นเนื้อวาวที่ไม่เหนียวไม่เหนอะสีมันสวยอะมันดีทาแล้วละมุน I love แท่งนี้นะ รองมานะคะ คือของ Maybelline New York สี 15 สีพีช เป็นรุ่นไวนิลนะคะ ต้องเขย่าก่อนใช้ด้วย ตัวนี้นางจะมีความติดทนติดดีติดงามมาก ดูสิ เป็นความแบบส้มนูดอะส้มนูดประมาณนี้เหมือนสีของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ทาแล้วเราก็จะได้ลุคแบบไวนิลพลาสติกแบบนี้บนปากเลยนะทุกคน แล้วติดทนทั้งวัน ก็เลยชอบมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ของ Maybelline ที่จริงมีหลายสีมาก แต่ว่าหยิบมาแบบ favorite favorite ใจ ก็เลยแบบสีนี้แหละที่ฉันหยิบบ่อยสุด แต่คือเห็นปะคือพอถ้ามันยังไม่แห้งอ่ะยังไม่เซ็ตตัวเราเช็ดออกได้เลยนะ แต่อย่าให้แห้งแห้งปุ๊บเช็ดไม่ออกเช็ดออกยากมาก ต่อมานะคะจะเป็นของ 4U2 เป็นลิปเนื้อแป้งรุ่น You Are My Powder Lipstick นะคะ สี 05 เท่าอัน ที่สวยงามตระการตามาก เป็นลิป matte ที่ไม่ได้ติดทนอะไรขนาดนั้น ซึ่งส้มเนี้ยมันคือส้มแท้100%ไม่มีชมพู ไม่มีแดงผสม แล้วมันตุ่นมาก เวลาทาบนปากอะคือแบบโหสาว warm tone ตายเลย สวยมาก เหมือนใช้ลิปแพงๆทาเลย แล้วเนื้อดีกลิ่นหอมด้วย ความติดทนก็ปานกลางนะคะ สามารถแบบผ่านข้าวผ่านน้ำได้อยู่บ้างพอสมควร และอีกอันนึง Charmist Show Me Your Charm จ้ะรุ่นนี้เป้ก็เคยทำรีวิวแบบตระการตาไปแล้วนะคะ สีส้มของนางอันนี้นางจะเป็นลิปจิ้มจุ่มแบบนี้ แล้วเนื้อนางอ่ะมันจะนุ่มเหมือนปุยเมฆที่เขาบอกที่เขาเคลมเอาไว้นะ ตามรุ่นเขา สีนี้นะคะเป็นสี 04 Dance with me เป็นสีที่เกาหลีมาก ดูดิ สีแบบเธอดูออกใช่ปะว่าทาแล้วแบบเจ้าสาวอะทาแล้วแบบสาว Korea Korea โคใจ สวยจริงๆสำหรับสีส้มสีนี้นะคะ ต้องมีและด้วยความที่แบบเนื้อมันนุ่มหนังปุยเมฆมันเช็ดออกไปได้เลย มันไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะ แต่ตัวที่ติดทนแบบทนเวอร์นะคะ ก็คือ Maybelline หนองจอกรุ่นนี้จะสี 135 จำเอาไว้นะเป้อาจจะชอบสี 350 กับ 135 แต่หลังๆเนี่ยหยิบแต่ 135 มาใช้ก็เลยรู้ตัวแล้วว่าฉันต้องไปกับ 135 นี่แหละ ส้มอิฐแท้ True อิฐ copper อิฐบล็อกแดง อิฐที่แท้จริง ไม่มีอะไรผสม สวยมาก ทาแบบเบาๆ บางๆ ก็ได้นะ ถ้าใครกลัวว่าเออสีมันจะแน่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าไง ทาแบบ ombre อะทาข้างในแล้ว blend ออกนอกปากอะสวยมาก สวยมากๆเลยสำหรับสี 135 แล้วรุ่นเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความติดทน ทุกอย่างต้องรีบเช็ดจ้ะ เดี๋ยวมันไม่ออก ติดทนดีงามมากเวอร์ และเป้ลืมอีกส้มหนึ่งไปทุกคนสี 61 เป็นรุ่น Maybelline หนองจอกไวนิลอันนี้นะคะ สีชื่อ Risky เขย่าก่อนใช้ สีมันจะเป็นประมาณนี้ เป็นส้มอิฐที่แบบถูกต้องปะ ใช้แล้วหน้าขาว ใช้แล้วฟันขาวหน้าขาว ส้มอิฐที่แท้ true จริง ๆ แล้วเนื้อมันก็มีความวาวแบบนี้ คือชอบมากตอนนี้ลิปที่แบบมีความวาว แล้วไม่ได้วาวอย่างเดียววาวแล้วติดทนด้วยเป้ก็เลยแบบหยิบใช้บ่อยมากสำหรับสี 61 อันนี้นะคะ ที่แบบเป็นโทนส้ม ก็กลายเป็นว่าโทนส้มเราจะมีอยู่ 6 แท่งนะคะ ที่เป็น favorite แห่งปีเลยทั้งสีและคุณสมบัติที่สอบผ่านสำหรับของเป้นะ แล้วก็มาโทนชมพูบ้าง โทนชมพูนี่เราจะปวดเสียนเวียนเก้าเฮ้ยนี่ส้มอีกแท่งปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนส้มเยอะมากอ๋อไม่ใช่นี่ชมพูอันไหนไหนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะชมพูขอติ่งโอรสมาหนึ่งติ่งแต่นี่ก็คือเป็นชมพูที่ I love มากๆอ่ะมืออาจจะบางยี่ห้อไปทั้งหมดเลยนะทุกคนแต่ก็เป็นอีก6แท่งที่เป้ชอบมากๆขอไล่จากความชอบที่สุดในตอนนี้ก็คือของเมลินดารุ่น Glaze Gloss สี 02 นะคะสี Rose Jelly มันจะเป็นสีชมพูตุ่นๆแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นแบบโอรสเบาๆซึ่งแบบทากับปากแล้วสวยมากเอาจริงๆตัวนี้ก็ไม่ใช่ชมพูแท้ true อะไรขนาดนั้นนะแต่มีความแบบโอรสสวยๆชอบอย่างที่บอกไปเนื้อมันแบบ glaze gloss แบบนี้แล้วให้ความแบบวาวโดยที่ไม่เหนียวเหนอะหนะสำหรับคนที่อยากจะทา gloss แต่ไม่ชอบเหนอะหนะจริงๆตัวนี้ได้เลยและหยิบบ่อยที่สุดที่ใจก็คือเบอร์ 10 ค่ะ Lippie Maybelline หนองจอกรุ่นไวนิลตัวนี้ สีคือแบบลด ราชนิกูลผู้ดีที่สุดเนี่ยมันตุ่นมันสวยแล้วมันติดทนมันมีความบางทั้งวันอย่างที่บอกไปรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป้ชอบที่สุดของลิป Maybelline เลยแล้วสีอ่ะก็คือแบบชอบหลายสีมากๆแต่สีที่แบบหยิบบ่อยที่สุดในบรรดาลิปทั้งหมดที่เอามาในนี้นะตอนนี้ก็คือนี่ตัวนี้คือทุกตัวในคลิปนี้ตัวนี้ชนะที่สุดนะคะเป็นสีที่ใช้แล้วราชนิกูลมากก็เลยหยิบบ่อยเวอร์แล้วแบบไม่ว่าเราจะทาแก้มสีส้มหรือสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเราหยิบตัวนี้มาใช้ได้เลยและต่อไปที่ชอบนะคะจะเป็นสี Wonder ของ Rare Beauty รุ่นนี้นะทุกคนมันจะเป็นรุ่น lip oil ที่เป้ชอบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะ swatch ให้ดูคือมันจะเป็นชมพูแบบชมพูอมม่วงแล้วเป้อะไม่ได้เอามาทาปากเอาไปทาแก้มคือแบบมันให้ look แบบงานผิว skincare มากเวอร์เวลาแต่งหน้าเราใช้ลิปตัวเนี้ยทาแก้มอ่ะจะมีแต่คนทักว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังใช้อะไรทาแก้มใช้ลิปใช้ skincare อะไรใช้ลิปใช้ lip oil ทาแก้มแต่ถามว่าเอามาทาปากสวยไหมสวยอะแล้วตัวถัดมาที่ฉันชอบเลยนะคือ Rare Beauty เหมือนกันสี Happy ค่ะสีนี้มันจะเป็นชมพูที่ BA เขาบอกว่าขายดีแต่ว่าว้ายเลอะนิ้วแต่สี Happy เนี่ยถ้าเอามาทาปากนี่ Happy คือสีนี้นะทุกคนสีที่อ่อนกว่าแต่จะบอกว่าสี Happy เป็นสีชมพูที่เอามาทาปากเดี่ยวๆแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยรอดแต่เป้ชอบมากเพราะเอามาทาแก้มทำไมฉันไม่เอาไปรีวิวใน blush on ว่าเป็นแบบ blush on ลูกรักเอาไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นสีแบบใสๆเห็นปะคือเวลาเราทาแก้มไปออกกำลังกายอะ Happy กินเรียบตาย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 หมดใครตายกูตายคนเดียว คือสวยมากมองกระจกแล้วแบบเอ้ยเลือดฝาดออกกำลังกายหนักอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะทาปากอะเป้จะชอบทา tint ก่อนแล้วก็จะทาแบบ lip oil ของ Rare Beauty ทับคือทาเดี่ยวอะรู้สึกว่าอ่อนเกินไปของฉันจะต้องเข้มกว่านี้อ่ะเดี๋ยวฉันจะเช็ดให้ดูว่ามันเช็ดออกเลยปุ๊บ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  ไม่ออก ฉันทิ้งเอาไว้นานจนมันทิ้งสี tint ไว้แล้วเออใช่ลิปตัวนี้มันทิ้ง tint เอาไว้ด้วยมันไม่ใช่เป็น lip oil ธรรมดานะทุกคนมันมีสี tint ด้วยก็คือเนี่ยตามที่เห็นนะคะจะเป็นสีอมม่วง Wonder นะ Wonder อมม่วง Happy แบบชมพูแท้ชมพูแท้ 100% และลิปอีกตัวหนึ่งที่เป้ชอบก็คือของ L'Oreal รุ่นนี้ สี 230 Shopping Spree นะคะคือนางอะไม่ได้เป็นสีชมพูหรืออะไรนางเป็นสีแบบโอรสแบบเรียกว่าไงอะเป็นสีเกาหลีอะเป็นสีที่นางแบบ IG ชอบทาจะเป็นสีเนี้ยมีความโอรสชมพูตุ่นๆนะคะนี่อันนี้เป้ชอบเอามาทาแบบข้างในปากแค่ข้างในเลยนะแล้วก็ข้างนอกอ่ะเราก็จะทาสี nude nude น่าจะเป็นส้มนูดหรือชมพูนูดแล้วเอาสีเนี้ยไว้ข้างในอ่ะเรียกว่าเป็น combination ที่เข้ากับใครก็ได้ในสีนี้นะคะในส่วนของสี 230 หรือจะทาเดี่ยวก็สวยถ้าใครอยากดูว่าแบบ ทาเดี่ยวแล้วสวยยังไงนะคะเป้ลงคลิปรีวิวลิป L'Oreal ก่อนหน้านี้สามารถไปดูได้ว่านางมีหลายสีแล้วสีนี้ออกมาเป็นยังไงสี 230 จะเป็นสีสุดท้ายในลายของเขานะคะและรุ่นนี้เป็นเนื้อ matte แต่ว่าไม่ได้แบบเป็น matte ที่แห้งขนาดนั้นเป็น matte ที่แบบยังทำให้คนปากแห้งอะทาได้อยู่ก็เลยชอบมากแล้วก็มีนิชาเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวไหมก็เลยตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น favorite ของเป้ทั้งคุณสมบัติของลิปแล้วก็สีลิปด้วยนะคะและอีกตัวหนึ่งที่เป้ชอบมากๆนะคะสำหรับลิปสีชมพูตัวเนี้ยจะเป็นลิปกลอสที่เป็นตัวนำเทรนด์เลยในการที่แบบทาลิปอะไรเอ่ยเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาเป็นของ Maybelline นะคะชื่อรุ่น Lifter Gloss คือมันไม่เข้าไทยแล้วตอนนั้นน่าเสียใจมากมันมาหลายสีมากเลยทุกคนแล้วเป้เลือกแค่สีนี้ซื้อมาแล้วพอเราชอบปุ๊บเฮ้ยหมดตลาดแล้วยังไงไม่นำเข้าไทยคือแบบไทยไม่ชอบลิปรุ่นนี้หรอฉันไม่เข้าใจหาซื้อไม่ได้แล้วจริงๆแล้วสีนี้นะคะเป็นสี 005 เนื้อมันดีมากเธอมันเป็น gloss ที่แบบมีสีอ่ะมันไม่ใช่ gloss ที่แบบ gloss เปล่าๆมีสีและมี glitter ทองทองเล็กๆข้างในคือทุกอย่างคือความดีงามที่อยู่ในลิปตัวนี้ดูเนื้อมันดีพอมันทากับปากแล้วแบบสวยงามมากแล้วถ้าใครติดตามเป้ใน IG กับ TikTok ด้วยนะเป้จะใช้ตัวเนี้ยทาปากใน How to เยอะมากเพราะว่ามันทาแล้ว finish look ดีไม่ว่าจะแต่งหน้าแบบไหนสไตล์ยังไงถ้าเราต้องการปากมันวาวแล้วปากเบิร์นเราทาลิปตัวนี้เข้าไปก็คือมันดีมากมันดีเลิศ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะฉันพูดเยอะต่อมานะคะจะเป็นลิปกลอสที่ชอบขอมัดรวมกันมาเลยนะคะลิปกลอสที่เป็นลิปกลอสแท้ไม่มีความใดเอ่ยใดผสมก็ตัวแรกที่ชอบมากๆจะเป็นของชามิสเหมือนกันชามิส Show Me Your Charm เป้ชอบทุกสีเลยทุกคนคือจริงๆแล้วฉันใช้หมดไปแล้วและแท่งนี้คือฉันไปหาซื้อเพิ่มมาดูดิอันนี้คือสี 01 02 และ 03 คือ 01 เนี่ยไม่ต้องบอกว่ามันเป็นสีชมพูอันนี้ไม่ต้อง swatch เนาะ <laughs> คือสี 01 เนี่ยไม่ต้องบอกว่ามันเป็นสีชมพูยังไงมันเป็นสีชมพูแบบนี้เลยใสๆ 02 ก็คือออกส้มๆเล็กๆนะคะ 03 ก็เป็นชมพูที่แบบติดแดงแล้วเป้ใช้สี 03 บ่อยมากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะใช้ทุกสีค่อนข้างบ่อยแต่ชอบสี 03 ที่สุดเพราะว่าตอนนี้เป้ไปสักปากมาทุกคนแล้วปากมันมีความชมพูอยู่ในระดับหนึ่งแล้วพอเราทาลิปตัวนี้เข้าไปเพิ่มอ่ะมันสวยมากเดี๋ยวฉันเติมให้ดูคือชอบมากแล้วเป้ก็เคยทำแบบคลิปรีวิวลิปตัวนี้โดยเฉพาะไว้แล้วอะคือมันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย จูบุจูบุสวยมากสำหรับลิปกลอสของชามิสนะคะและอีก2ตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือลิปลากลาสคือตัวเนี้ยเขาจะเป็นลุ่มลิปกลอสใช่ปะที่เขาออกมาหลายๆสีแต่ที่ชอบเพราะว่าทาแล้วเย็น แล้วเนื้อก็คือจะบอกเลยนะว่าคล้ายชามิสมากมันทาแล้วมันไม่เหนอะไม่หนาแล้วมันแบบมันให้ความกลอสแท้ 100% โดยที่ไม่มีสีผสมนะคะก็เลยชอบของลากลาสเหมือนกันอีกในหนึ่งอันนี้เป็นสี 01 นะคะมันจะมี glitter กริตใจข้างในด้วยซึ่งแบบอ่ะสวยงามมากอ่ะดูดิเนี่ยสวยมากก็เลยเป็น favorite ไปและลิปแท่งสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันเป็นของ Run นะคะที่เป็นลิปฟิลเลอร์ทาแล้วแบบเรียกว่าปากจะเบิร์นขึ้นมาเลยตัวเนี้ยเป้ไม่ค่อยเอามาเติมกับลิปจริงๆของเราสักเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันเหนียวมันเหนียวมากสำหรับคนที่ไม่ชอบลิปเหนียวเหนียวเนอะเนอะหนาๆอาจจะไม่ชอบตัวนี้แต่เป้อะเฮ้ยทาไปทามาอ่ะชอบเฉยไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบทั้งๆที่แบบว่าทาแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกำลังดีไม่ได้แบบเยอะถึงขั้นที่จะเป็นแบบลิปมาร์คแบบนี้แต่มันชอบอ่ะมันทาแล้วแบบมันติดไปแล้วแล้วมันไม่มีสีทั้งๆที่มันเป็นแบบชมพูเล็กๆก็เลยแบบฉันหยิบตัวนี้มาใช้ตลอดเลยตอนแรกเป้ก็กำลังลังเลว่าตัวเนี้ยจะเป็น favorite ดีไหมเพราะว่าไม่สามารถบอกได้เลยว่าชอบเพราะอะไรหรือว่าใช้ไปอย่างนั้น งงตัวเองเหมือนกันแต่หยิบมาใช้เยอะมากหยิบมาใช้ตลอดก็เลยแบบเธอฉันงงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงชอบใช้ทาแล้วที่แน่ๆคือทาแล้วปากฟูอันเนี้ยคือที่ชอบแต่มันไม่มีสีก็เลยแบบงงตัวเองว่าเราชอบลิปด้วยคุณสมบัติเท่านี้ใช่ไหมถ้าเท่านี้ก็คือเป็น favorite ได้นะคะและปากกาเขียนขอบปากที่เป้เพิ่งไปเจอมาตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็น favorite ได้ไหมก็คือเป็นยี่ห้อดีโรยราคาประมาณ130 บาทคือเนื้อมันนิ่มมากเราซื้อใน Shopee ช็อปใจอะไรเอ่ยใดๆคือมีความติดทนระดับหนึ่งแล้วเขียนง่ายแต่ ไม่ชอบกลิ่นเลย กลิ่นเหมือนเทียนพรรษา แต่ก็ไม่มีดินสอเขียนขอบปากที่แบบเป๊ะๆแล้วในปีนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องหยิบมาใส่ใน favorite ว่าแบบเออฉันก็ชอบนางที่สุด แต่ฉันจะทำให้ดูว่าฉันชอบนางเพราะอะไร เพราะว่าเวลา blend อะเห็นปะมันจะมีความฟุ้งเบอร์แล้วติดทนมากก็เลยแบบ เฮ้ย ดีเลย ถ้าไม่ดมแล้วทาไปเลยก็เออโอเค ได้ชอบ แต่ถ้าดมก็คือ <laughs> โยนทิ้งทิ้งถังขยะ แต่ฉันก็ยังไม่ทิ้ง แปลว่าฉันต้องชอบอยู่ในหนึ่งแหละ มาอยู่เป็น favorite กับเรามา เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับลิปของเรา คือตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คัดมาแล้วที่ I love มาก ๆ จริง ๆสำหรับในส่วนของปีหน้า เดี๋ยวรอติดตามกันปลายปีอีกทีหนึ่งนะคะว่า เฮ้ย favorite lip ของฉันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะยังมีตัวเดิมอยู่หรือเปล่า หรือจะเป็นตัวใหม่ทั้งหมดอะติดตามปลายปีด้วย เดี๋ยวอันนี้เพิ่งเริ่มต้นปี เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนขอร้องละฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องเอาไว้เลยกำลังจะครบ100,000 subscribe แล้วเหลือแค่ไม่ถึง 200 คนเท่านั้นขอร้องนะคะ ช่วยหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ไปไปละจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย